จุดเริ่มต้นก็คือรายรับเราน้อยกว่ารายจ่าย เรามีหนี้มีสิน เราก็เลยอยากหาอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่ ก็แรงบันดาลใจก็อยากปลดหนี้อะค่ะ อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี ก่อนหน้านี้ก็บรรพบุรุษพ่อกับแม่ก็ปลูกอ้อยปลูกมันค่ะ แต่โดยส่วนตัวตัวเองแล้วก็แฟนก็คือทำในหน่วยงานราชการนะคะ
คุณเปิ้ลใช้เวลาว่างจากงานประจำปลูกดอกไม้เพื่อหารายได้เสริม ด้วยการทดลองนำดอกไม้เมืองหนาวอย่างคัตเตอร์ มาการเร็ตมาปลูกในภาคอีสานได้สำเร็จ โดยจะวางแผนการปลูกให้มีผลผลิตออกตลอดทั้งปี ส่งขายที่ร้านดอกไม้ ตลาดในจังหวัดมหาสารคาม อีกทั้งยังสามารถขยายพันธุ์จำหน่ายผ่านสื่อออนไลน์ จัดส่งทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
แต่ก่อนก็คือทั้งขายของตามตลาดนัดอาชีพเสริมนะคะ เพราะว่ารายได้เราไม่เพียงพอต่อรายจ่ายเราก็เลยต้องหาอาชีพเสริมทำปลูกอ้อยปลูกมันเราก็ทำแต่ทีนี้ช่วงปีที่เราทำผลผลิตตกต่ำก็เลยเห็นอาชีพดอกไม้เนี่ยค่ะด้วยเราจบเกษตรด้วยทั้งแฟนด้วยพอเรามาทำเราเห็นว่าดอกไม้มันราคาดีแล้วเราเอามาปลูกในพื้นที่แห้งแล้งเพราะปกติเขาคิดว่าปลูกได้เฉพาะในอากาศเมืองหนาวคือในสวนเนี่ยเราจะไม่ได้ปลูกทีเดียวทั้งสี่ไร่เราจะแบ่งเป็นรุ่นรุ่นนี้ปลูกเพื่อตัดดอกเดือนนี้รุ่นถัดไปคือปลูกตัดดอกเดือนถัดไปอย่างเงี้ยค่ะเราจะปลูกให้มีหมุนเวียนอยู่ตลอดก็เริ่มแรกเราก็ปลูกดอกตัดดอกขายอะค่ะแต่ทีนี้คนเขาก็เริ่มให้ความสนใจก็เลยเป็น จุดประกายทำให้เราได้มีช่องทางการจำหน่ายคือต้นพันธุ์นะคะดอกก็กิโลกรัมละ หกสิบถึงแปดสิบ แต่ว่าถ้าเป็นมาการเร็ตชมพูม่วงจำหน่ายหน่อละสามบาทคัตเตอร์ไส้ทองจะจำหน่ายหน่อละสองบาททางสวนก็จะจัดส่งออเดอร์สำหรับส่งรีสอร์ทส่งร้านอาหารก็ประมาณ เจ็ดหมื่น บางเดือนก็เป็นแสนนะคะของเราก็จะลง Facebook ทุกขั้นตอนในการทำสวนตั้งแต่เตรียมแปลงจนถึงตัดดอกขายแล้วก็จำหน่ายอะค่ะอย่างเราตัดดอกขายอย่างเงี้ยเราก็จะถ่ายรูปแล้วก็อัพรูปลงเพจลงไลน์ตลอดอะค่ะเพื่อให้เห็นให้ลูกค้าเห็นว่าเราทำจริงขายจริงแล้วก็ส่งจริงค่ะตอนนี้เราไม่ต้องวิ่งไปหาตลาดและเราก็ไม่ต้องไปขายตามตลาดนัดแค่ว่าเรามีอินเทอร์เน็ตเราตัดดอกขายหรือว่าเราขายต้นพันธุ์อยู่ที่สวน คนทั่วโลกก็เห็นของเราแล้วอะค่ะก็อยากฝากเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ คือขยันนะคะแล้วก็อดทน ลงแรงลงใจก็ความสำเร็จก็ตามมาค่ะ แค่นั้นละค่ะง่ายๆขอแค่ว่าเราอดทนและก็ขยันค่ะ
นอกจากนี้คุณเปิ้ลยังเปิดสวนให้เข้ามาถ่ายรูปเช็คอิน และเรียนรู้วิธีการปลูกได้อย่างครบวงจร ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการดึงดูดลูกค้าได้ดี เจ๋งแบบนี้กดไลค์ให้เลยค่ะ สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร